ทั้งสามหนุ่ม
บรรยากาศการเปิดตัวกันเป็นยังไงบ้างคะ
พี่ติ๊กค่ะ
บรรยากาศเปิดตัวอ๋อผมก่อนครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะครับ แล้วก็ผมว่าอย่างก่อนหน้าที่จะมีงานเนี่ยฝนตกลงมานิดๆก็เลยทำให้บรรยากาศในวันนี้แบบไม่ร้อนเท่าไหร่ แล้วก็บรรยากาศกำลังสบายๆแล้วก็แบบจัดยิ่งใหญ่อลังการมาก รวมถึงศิลปินรับเชิญต่างๆ แบบมากันแบบหนาแน่นเลยครับ
มีกิจกรรมให้เราได้ออกแรงอะไรกันด้วย
นี่สองคนนี้เขาออกแรงครับ
เมื่อกี้เห็นโหนมา
มีทั้งหมด 7 ฐานนะครับ ตามตัวละครในเรื่อง Thunderbolts เลยครับ ไม่ใช่แค่การเปิดตัวหนังธรรมดาครับ แต่ว่าคนทั่วไปสามารถมาร่วมสนุกได้ครับ ก็คือมาเล่นได้เลยแล้วก็แข่งชิงของรางวัลได้เลยครับผม
เมื่อกี้ฟิตแค่ไหนคะ
เต้ยฟิตไหม
ก็ โหนบาร์นะครับ ไม่ใช่วิ่งราวบาร์ เข้าใจไหมครับ
ให้โหนใช่ไหม
ใช่ครับโหนบาร์ไม่ใช่ขโมยบาร์โอเค ต้องขยายความขอโทษพี่เป้ขอโทษครับขอโทษครับ
เป้งง
ขอโทษครับ
แล้วกิจกรรมในการที่เขามาออกกำลังกายเนี่ยเป็นการร่วมสนุกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
สามารถแข่งรับผลรางวัลได้
แล้วก็เขาร่วมเหนื่อยด้วยเนาะ
ร่วมเหนื่อย
ร่วมเหนื่อยด้วย แต่ผมว่ามันได้เหงื่อได้อะไรแล้วมันแบบมัน
เข้ากับธีมหนัง
ใช่ เราจะแข่งเดี่ยวก็ได้หรือว่าแข่งเป็นกลุ่มก็ได้ครับผม
โอเคเราเป็นแฟนหนังเรื่องนี้อยู่แล้ว
ชื่นชอบอะไร
ชื่นชอบอะไรในหนังเรื่องนี้
ชื่นชอบอะไรครับ
ผมชื่นชอบความเป็นมาเวลอยู่แล้วครับผม แต่ว่าเวอร์ชันนี้เราจะได้เห็นวายร้ายรวมตัวกัน มากอบกู้โลกในวันที่ฮีโร่ไม่อยู่ครับผม
เป้ล่ะครับคุณเป้
ตลกแน่นอนครับสนุกสนานแน่นอนครับเพราะว่าผู้กำกับเขามีฝีมือด้านการเสียดสีการกลั่นแกล้งกันครับ แล้วก็ฉากแอคชั่นเขาพยายามใช้ CG ให้น้อยที่สุดครับผมก็ลองไปดูความมันกันครับผม
ครับพี่ติ๊ก
ก็ผมชอบอยู่แล้วนะครับเพราะเป็นภาพยนตร์แอคชั่น
ครับ
แล้วก็อย่างที่พี่เป้บอกนะครับว่าจะมีความตลกอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะดูแอคชั่นที่แบบไม่ได้ขมวดคิ้วอย่างเดียวไงมันก็จะแบบดูขมวดคิ้วด้วยแล้วก็มีความยิ้มยิ้มด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็เป็นการพลิกบทบาทนะครับจากคนที่เคยร้าย
ค่ะ
แล้วก็คราวนี้เขาจะมีภารกิจในการปกป้องโลกนะครับก็อยากให้ติดตามชมว่าเขาจะปกป้องโลกได้แบบใด มาดูมาชมกันครับกับ Thunderbolt
1 พฤษภา
วันที่ 1 พฤษภาคมนี้ครับผมรอบพิเศษ 30 นี้ครับผมฝากติดตามด้วยครับ
พี่เป้อยากพูดอะไรไหม
ครับก็ฝากด้วยนะครับ Thunderbolts นะครับผม
ฝากหนังเรื่องนี้
ฝากหนังเรื่องนี้ด้วยครับตอนนี้ยังไม่กล้าฝากอย่างอื่นนะครับ นี้ก่อนครับ
100 ล้านยัง100 ล้านยัง
80 ครับ80
ถ้า100 ล้านจะเห็นร้อยร้อยถ้าร้อยจะเห็นอะไรจากพี่เป้บ้าง
เดี๋ยวก็เป็น ร้อยอะครับร้อยได้เห็นผมรวยครับ ไม่
ผมคิดว่าทองอาจจะเส้นหนาขึ้น
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับก็นั่นแหละครับฝากด้วยครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ